สวัสดีครับพี่น้องผมเพื่อนที่น่ารักทุกคนและผู้ปกครองที่เคารพทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของ ARMdotexe กับเกม Digimon Story Cyber Sleuth ในการฟาร์มนะครับเป็น part ของการฟาร์มเลเวลนะเพื่อที่จะทำให้ Digimon ของเราเนี่ยพัฒนาขึ้นนะฮะจริงๆผมตั้งใจที่จะเล่นมอนฮันนะวันนี้แต่ว่า สุดท้ายด้วยผลของการเกิดแผ่นดินไหวนะครับแล้วมี after shock เนี่ยก็เลยไม่รู้ว่าจะทำยังไงอะไรยังไงเมื่อไหร่ได้ต้องคอยระวังภัยตลอดเวลานะครับคอยติดตามข่าวสารกันด้วยนะด้วยความเป็นห่วงจาก ARMdotexe นะครับผมเอาล่ะถ้างั้นเรามาฟาร์มเลเวลดิจิมอนของเราให้พัฒนาสักหน่อยดีกว่ากอบิมอนของเราเนี่ยอาจจะได้เติบโตขึ้นเป็นกีดามอนนะครับและกลายเป็นปีศาจที่แข็งแกร่งเป็นดิจิมอนที่แข็งแกร่งอย่าเรียกปีศาจเลยเป็นดิจิมอนที่แข็งแกร่งเพื่อที่จะมาช่วยเหลือเกื้อหนุนผมได้นะครับไปกันเลยดีกว่าอันนี้เป็น part ของการฟาร์มนะครับ Digivolution Part นะครับ
無理しちゃダメだよ。
อืมต่อยเลยดีกว่าตัวเดียวแบบนี้เสร็จผมแน่นอนอย่างน้อยวันนี้ผมต้องได้พัฒนาร่างสักตัวหนึ่งแล้วผมจะเอาขึ้นเป็นหน้าปกนะว่าวันนี้เนี่ยผมทำงานสำเร็จเสร็จสิ้นกันแล้ว โกบิมอนโกบิมอนโกบิมอน
無理しちゃダメだよ。
อืมต้องตีสักกี่ตัวกันนะเพื่อที่จะทำให้โกลบิมอนของผมเนี่ยกลายเป็นกริ๋วมอนนะ จะพยายามหาดิจิมอนตีให้ได้นะฮะ
行くぞみんな。君がいてくれてよかった。
เอาละวิ่งต่อไปนะครับวิ่งต่อไปพยายามหาเลย
無理しちゃダメだよ。
みんなよく頑張ったね。無理しちゃダメだよ。
ตึกตึกตึกเจอลูกออสแล้ว กินลูกออสกันดีกว่าครับวันนี้เมนูยำลูกออสแซ่บๆดี Graded X Lost Combo ตึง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 เปาะเปาะมี
続けていこう。
X Lost Combo
君がいてくれてよかった。
เมื่อไหร่กอบบิมอนผมจะแปลงร่าง <laughs> เพิ่งขึ้นคลิปมาแป๊บเดียวจะแปลงร่างซะแล้ว นะต้องฟาร์มกันสักหน่อยนะครับ part ฟาร์มเลเวลมันคือการฟาร์มดิจิมอนนี่แหละผมยังปลด raid ด่านใหม่ๆมาฟาร์มเวลไม่ได้เลยอะ ติดในเรื่องแน่เลยอะแต่ว่าเกาลูเลเวลสองมันก็พอฟาร์มได้อยู่นะครับดิจิมอนก็เป็นระดับที่สูงขึ้นแล้วแล้วก็ให้ อี พี มากขึ้นหน่อย ตึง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 
行くぞみんな。
ตึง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  ตึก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 
無理しちゃダメだよ。
พลังลูกออส combo นะครับ เราต้องใส่ลูกออสให้เต็มที่โบ๊ะบะเดี๋ยวก่อนลูกออสตัวแรกมันไม่ตายอีกแล้วนะเซตเนี้ยหมาป่าเราเก็บลูกออสไม่ได้ครับเลยต้องใช้ดีเกรเนตอ้าวดีเกรเนตรอบนี้ก็เก็บไม่ได้อะ ถึงมือถึงมือโกบิมอนจนได้อย่างนี้ต้องโดนฟาดสักหนึ่งที <laughs> สิบแปดแล้วเอ้ย เกลสตอมได้ skill ใหม่แล้วครับ โอ้ยตีแบบออซะด้วย วิ่งกันต่อไปวิ่งกันต่อไป ผมจะได้กลายเป็นกิลมอนแล้ว จะมีการพัฒนาเกิดขึ้นแล้วนะครับ ต่อยมันธรรมดาจะตายไหมอ่ะอ๋อต่อยธรรมดาตายอยู่ โล่งใจโล่งใจ มาเลย เปลี่ยนเป็นมังกรหุ่นกับหมาป่าแล้ว เท่จัดแน่นอน โห นี่ถ้าเป็นเกรมอนอีกตัวหนึ่งนี่ อ๋อ แต่ว่าภาคนี้มันก็ น่าจะใกล้ๆกันเนาะ อารมณ์ในตัวนี้ เวล max แล้วด้วย ได้เวลาครับเฮ้ยหนอน เวอร์มอนเราเวลสิบเก้าแล้วนะเนี่ย ไปไกล ไปไกลมาก ไปไกลถึงถึงโซนด้านล่างเลยทีเดียว เอาล่ะ ใช้ไอเทมในการส่งตัวเอง Export กลับไปนะฮะ กลับกลับกลับก่อน เอ้ย มีเครื่องนี่มา ไม่ต้องกลับก็ได้ถูกปะ ไม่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 เรากลับที่เดิม <laughs> ล่อนลงมาที่เดิม เรามีดิจิแลบอยู่ตรงนี้ว่ะ เราต้องมาพัฒนาร่างผ่านตรงนี้เอาสิ อ่า กลับไปหาคุณมิเรจากตรงนี้เอานะครับ เพื่อความบูฮูของเรา Digibank Digivolution มาแล้วก็บีมอนของเราจะแปลงเป็นอะไรดีหนา แปลงเป็นโกลมอน อันนี้ไม่ได้ แปลงไม่ได้นะครับ อันนี้ตัวอะไรวะเนี่ย อืม อันนี้ใช้สถานะเยอะมากเลยอ่ะ เฮ้ยผมว่า ผมไม่เคยเก็บนะ โกลมอนเราเคยเก็บแล้วครับ ถ้างั้นผมลองตัวที่ไม่เคยดีกว่า โอ้โห คอดรามอนสีเขียวเหรอ ใช้ไวรัสด้วยอ่ะ อะไรครับเนี่ย คอดรามอนสีเขียวอย่างนั้นเหรอ มัน มันมุด มันใส่ไม่ได้แล้วครับ มันกินพื้นที่เราเยอะเกินไปแล้ว เก็บก่อน เก็บก่อนแล้วฮะ ฟาร์มไอซ์แลนด์ โอ้ อ้าว อ๋อ ผมเอาใส่เข้าไปได้นี่หว่า ถ้างั้นเราเอาคอดามอนใส่เข้าไปในฟาร์ม ไม่ได้อ่ะ ที่เต็ม ที่เต็มแล้ว ที่เต็มแล้วอ่ะ ยังไงอ่ะ เอ่อ คอดามอนเรามาแล้ว เราเดี๋ยว เดี๋ยวผมขอเช็คก่อนนะ มันดิจิโวเป็นตัวอะไรได้บ้างนะ เวลยี่สิบแปด เวลสามสิบ ถ้าทางตัวนี้ก็จะเท่ไม่หยอกเหมือนกันนะเนี่ย เห็นแล้วอยากเอาไปแปะทีมเลยครับ แปลงร่างเวลสามสิบ มีตัวไหนอีกนะ ที่จะแปลงได้ในช่วงนี้มันแปลงยากแล้วนะครับหลังๆเนี่ย คือดิจิมอนเวลมันสูงแล้วไงพอเวลมันสูงแล้วมันก็จะเริ่มฟาร์มยากแปลงยากเป็นเรื่องธรรมดานะฮะ ดิจิแบงค์คือ ดิจิแบงค์คือ อืม โคเรวา โคเรวาตอนนี้ ถ้างั้นเราเอา เลคิสมอนกลับเข้าทีมแล้วกันดีกว่าไหม เนี่ยเขามีพัฒนาร่างต่อไปด้วยนะเราเอาไปฟาร์มเวลดีกว่าครับ เขาจะได้มาอยู่กับเราไง น้องน่ารักนะเนี่ยดูดิน้องน่ารักมากเลยครับ เพราะฉะนั้นเราต้อง <laughs> เราต้องเอาใส่ทีมนะฮะในเมื่อน้องน่ารักแล้วเราจะปล่อยวางน้องไปไม่ได้เด็ดขาดเอาคอดามอนเราเข้าไปในฟาร์มแทนแล้วกัน อ่าให้มันไปเก็บเลเวลในนั้นนะ Memory Use กินเยอะแปลว่าจะเก่งนะเนี่ย อืม เดี๋ยวเราต้องไปจัดทีมในนี้อ่าต้องมาจัดทีมที่ Digimon นะครับ แล้วก็ Organization Organize เสร็จแล้วเราสลับเอาเวอร์มอนเข้าไปนะเพราะว่าจริงๆเวอร์มอนเราตอนนี้นี่คือ ค่าแคมเนี่ยเปลี่ยนได้แน่ๆอยู่แล้วนะฮะไม่มีปัญหาเรื่องการเปลี่ยนเลย คราวนี้ก็จะเป็นหุ่นยนต์หมาป่ากับน้องท่าทางคล้ายๆมังกรเทพหนึ่งตัว ก็นับว่าเข้าท่าไม่น้อยนะเนี่ยอะไรส่งมาเดี๋ยวก่อนเมื่อกี้นี้แบบแบบ คิดว่าจะหลุดลอดสายตาของผมไปได้อย่างนั้นเหรอ อ่าฉันทำ สร้อยคอสวยๆจากดอกไม้ที่เกาะบนนี้ด้วยนะให้เธอล่ะ จริงเหรอเนี่ยสุดยอดไปเลยขอบใจมากนะซิสเตอร์มอนบลอง แล้วจะกลับไปที่ฟาร์มเร็วๆนี้เพิ่งมาเมื่อกี้นี้เองไม่ใช่เหรอ อ่ากลับไปรับเขาหน่อยละกัน <laughs> กลับไปรับซิสเตอร์สักนิดนึงครับเขาอุตส่าห์ทำให้เรา แวะไป แวะไปโยนไก่ให้เขากินด้วยละกันในเมื่อเขาอุตส่าห์ทำ ทำสร้อยคอจากดอกไม้มาให้เรานะ เราก็ต้องตอบแทนเขาด้วยพลังไก่ตุ๋น เวลสูงสุดโอ้โหเวลสูงสุดเยอะนะเนี่ย เอามังกรแบบ <laughs> เอามังกรแบบนี้ไม่อยู่ในฟาร์มร่วมกับคนอื่นนี่จะไม่กัดกันตายใช่ไหมเนี่ยอย่ากัดกันนะเราเป็นพวกเดียวกันนะครับ กลับมาแล้วโอ้โหสวยมากเลยนะเนี่ยผมชอบจังเลยดีไซน์ตัวนี้เลยคริสมอนเนี่ย ทำไมมันแบบว่าดูดีขนาดนี้ครับ ต้องยอมต้องยอมใจเลยฮะสภาพเหมือนดิจิมอนจะ ก็ดิจิมอนแย่แล้วผมพูดผมพูดอะไรไร้สาระเมื่อกี้ไปครับอย่าไปสนใจนะฮะ
無理しちゃダメだよ。
ลืมไปก่อนเหมือนโปเกมอนต้องบอกเหมือนโปเกมอน <laughs> เหมือนดิจิมอนก็นี่เกมดิจิมอนไม่เหมือนดิจิมอนจะให้เหมือนอะไรโอ้ แย่แล้วสภาพ Moon Knight Bomb Magic Attack หกสิบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทำให้หลับได้ Sennacle Physical Attack หกสิบห้า Life heal ได้โอ้โหน้อง heal ได้แฮะ Idle Bubble นะครับทำให้ฝ่ายตรงข้ามมีการรับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ Destruction Cannon ยิงแรงนะเนี่ย Dark Damage แล้วก็ Ice Archery เอาแบบ หนอๆไปก่อนละกัน Send Knuckle วิ่ง แปะโอ้โห <laughs> ลงหัวงั้นเลยเหรอ นึกว่าจะไปต่อยเอง โอ้โห นี่เป็นไง โชว์ตัวด้วยนี่แหละ นี่แหละคือดิจิมอนที่แท้จริงของเรา ลองจากกราโดมอนก็ต้องเป็นน้องเลกิสมอนนี่แหละครับ ที่จะได้เดินทางไปกับเราอย่างแน่นอน น่ารักขนาดนี้แล้ว แถมยังเป็นนักสู้ซะด้วยนะเนี่ย ดูดิ น้องดูแบบนุ่มๆฟูๆนะครับ ใส่สนับมือพร้อมสู้เลยอ่ะ อันนี้สายประมาณคล้ายๆพวกแบบทีฟาล็อกฮาร์ดของ Final Fantasy หรือเปล่า ดูแบบเป็นสาวนักบู๊แต่ว่าก็แบบหน้าตาน่ารักดูน่าเอ็นดูนะครับ เรามีแก๊งพี่ใหญ่อยู่ตั้งสองคนใช่ไหม ใครจะมาทำร้ายน้องของเราได้ แค่ตัวเองก็ซัดจะแย่อยู่แล้วนะครับ อันนี้คือมีพี่ใหญ่คุมอยู่ด้วยสองคน อร่อยเหาะกันไปเลยโป๊ะผมอยากรู้ว่าต่อยธรรมดาน้องต่อยแรงแค่ไหนนะเลกิสมอนเนี่ย พึกเตะอืมเจ็ดสิบเจ็ดก็น่าจะเป็นสายใช้ skill แหละมั้ง แต่เลเวลยังน้อยกว่าคนอื่น พอสมควรนะ ไม่เป็นไรครับ อย่าบูลลี่ <laughs> อย่าเพิ่งบูลลี่น้องนะ น้องเลเวลยังน้อยกว่าคนอื่นอยู่ ความสนุกของแนวเกมแนวนี้มันก็อยู่ที่การจัดทีมนะว่าเราเนี่ยอยากจะได้ใครบ้างไปเป็นเพื่อนร่วมทีมนะครับ ยิ่งเราจัดเพื่อนร่วมทีมที่มีความเกี่ยวโยงเกี่ยวพันกันได้มากน้อยแค่ไหนเนี่ย ไม่ยิ่งเป็นเรียกว่า fan service นะครับ ให้กับคนที่มาดูนะว่าแบบโอ้นี่อ๋อนี่ทีมนี้อย่างสมมติถ้าเราจัดแบบเกรมอนกาบูมอนคู่กับปาตามอนหรือแองเจมอนก็ได้คนก็จะรู้ว่า อุ้ยเฮ้ยนี่มันทีมของดิจิมอนภาคแรกนี่นาแหลมแหลมเลยอะไรแบบนี้นะฮะอ่ารอบนี้เราเจอกับหมอนี่ เราใช้ skill ขั้นสุดยอดดีกว่าก็คือ Destruction Cannon น่ารักจังอะกระสุน <laughs> หมัด หมัดพลังงานใหญ่ถึงแบบ ยังดูดีกว่าเลยอะจริงๆ อันเนี้ยทำไม Destruction Cannon มันไม่ดูเป็น Destruction Cannon เลยครับ กระสุนแค่นั้นมันเป็น Destruction Cannon ได้จริงเหรอ แต่เอาเหอะน้องอาจจะไม่ไม่แข็งด้านการใช้ศาสตร์มืดก็ได้ คือน้องดูแล้วน่าจะเป็นสายแสงสว่างนะฮะ สายศักดิ์สิทธิ์ เออ นักรบศักดิ์สิทธิ์ นักสู้ เป็นพวกที่แบบไม่ใช้กลโกงอะไรอย่างนี้ Destruction Cannon เลยอาจจะเบาก็ได้นะ อันนี้คือพยายามคิด พยายามเข้าข้างหาวิธีให้น้องดูแบบ เออ ที่มีท่านี้แล้วไม่แรงเพราะอะไรนะครับ แต่จริงๆก็น่าจะเป็นเพราะว่าผมไปใช้แล้วมันดันไปติดธาตุไง มันเป็นธาตุนั้นด้วย ก็เลยทำให้แบบเบาลงสายเสียเปรียบอะไรอย่างเงี้ย
ダメだよ。
Scramble นะครับ Scramble โป๊ะ Scramble ฮะ นี่โอ้โหเป็นไงกระโดดถีบปิโยมอนที่ได้เปรียบทีเดียวเท่านั้นรู้เรื่อง นักสู้ชนะนกเหรอ ถ้าเป็นปกตินี่ใน ในโปเกมอนนี่นักสู้แพ้นกหรือเปล่าโดนนกจิก น่าจะใช่นะถ้าผมจำไม่ผิดอ่ะ อืม <laughs> ยืนมองหน้ายืนมองหน้าพี่ happy ดีไหมจ๊ะน้องๆทั้งหลาย <laughs> ไปเร็วไม่ได้ครับเราเรียกคู่หูของเราทั้งสามคนนี้ว่าเป็นน้องๆไม่ได้นะเดี๋ยวมันจะกลายเป็นแบบว่าการไม่เคารพนะการไม่เคารพดิจิมอนที่เป็นคู่หูของเราเพราะฉะนั้นเราต้องปฏิบัติกับพวกเขาด้วยความยำเกรงความยำเกรงที่ว่าก็คือ ศัตรูเป็นธาตุน้ำ เราต้องไม่เอาธาตุน้ำไปตีเขานะครับ ดูแล้วมันน่าจะเป็นน้ำนะเจ้าลูกออสพวกเนี้ย โตไปก็เป็นกบไงมันมีสายที่เป็นกบแต่ว่าดิจิมอนมันไม่ใช่อะไรที่ตายตัวแบบนั้นนะเป็นลูกออสเนี่ยคุณอาจจะเติบโตไปเป็นมังกรก็ได้นะอุ้ยเลเวลขึ้นแล้วอ่ะกราโดมอนผมสุดยอดไปเลยนะฮะ เลคิสมอนก็ขึ้นอ่ะเก็บกันคนละนิดนะ มันต้องมีฟาร์มแบบนี้บ้างนะครับฟาร์มวันละนิดวันละหน่อยให้ดิจิมอนของเราเนี่ยเลเวลมันสูงขึ้นจะได้มีโอกาสได้พัฒนาร่างมากขึ้นนะครับไล่ไปตามเนื้อเรื่องนะจริงๆคือแบบว่า ถ้าอยากให้มันเลเวลขึ้นเยอะๆแบบก้าวกระโดดจริงๆเนี่ยมันก็ต้องฟาร์มเยอะนะครับอย่างที่ผมได้แสดงให้เห็นเนี่ยคือมันต้องวิ่งไปวิ่งมาวนเวียนวิ่งนั่นวิ่งนี่อยู่เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเลยนะ
無理しちゃダメだよ。
คือแบบว่าจะหยุดแทบไม่ได้เลยนะครับ อารมณ์เหมือนเกม อาร์ พี จี เก็บเลเวลอะไรพวกนี้แหละครับถ้าเราไม่เล่นเนี่ยเลเวลมันก็ไม่ก้าวหน้านะ ตรึงตรึงนี่โอ้โหผมชอบท่ากระโดดน้องจังเลยอ่ะน้องต้องได้ขึ้นปกแล้วจังหวะเนี้ย น่ารักขนาดนี้ เลคิสมอนน่ารักขนาดนี้นะครับน้องต้องได้ขึ้นปกแล้วจริงๆ ใครไม่รู้จะฟาร์มที่ไหนก็เขารู้เลเวลสองนะครับในช่วงต้นก็ยังเป็นสถานที่ที่ฟาร์มเลเวลดิจิมอนได้ดีพอสมควรเลยนะไหนลองสักหน่อยสิ เกลสตอร์ม เบามากแพ้ทางไง มันแพ้ทางครับ เอ็กลอสคอมโบ นี่เราต้องใช้เสียงเท่หน่อย ปักปักโอ้โห แพ้ทางยังเห็นได้ชัด แย่ละทีมเราแพ้ทางไปสองแล้วเหรอนี่ อย่างน้อยผมก็จะฟาร์มให้มันถึงเวลาปกตินะครับที่ผมอัดคลิปนะเพราะว่าวันนี้เนี่ยน่าจะแบบมีเหตุการณ์อันไม่คาดฝันเนี่ยเกิดขึ้นเยอะนะครับทั้งเรื่องการมีแผ่นดินไหวมาจากทางฝั่งเมียนมานะฮะซึ่งมันเป็นอะไรที่แบบว่า ช็อกช็อกคนไทยไปหลายคนนะคนไทยหลายคนเนี่ยก็รู้สึกกังวลมากๆเลยนะครับยิ่งคนที่อยู่ในตัวเมืองเนี่ยคือการที่อยู่ๆแผ่นดินมันก็ไหวขึ้นมาเนี่ยการอยู่บนตึกสูงๆเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องตลกนะฮะมันเป็นอะไรที่น่ากลัวมากๆนะเพราะงั้นเนี่ยหลายๆคนเนี่ยอาจจะกำลังหวาดระแวงเรื่องของ after shock อยู่นะครับก็ระวังระวังตัวกันให้ดีแล้วกันกว่าผมจะได้ลงคลิปนี้เนี่ยผมว่ามันผ่านไปเป็นชาติละน่าจะไม่ทันระวังแล้วแต่ก็แสดงให้เห็นถึงความห่วง <laughs> ห่วงใยจาก arm dot exe เพราะว่าช่วงที่ผมอัดคลิปกับช่วงที่ผมลงคลิปเนี่ยมันไม่ใช่ช่วงเวลาเดียวกันนะดังนั้นเนี่ยมันเป็นความห่วงใยที่ส่งผ่านไปก่อนนะเรียกว่าส่งผ่านมาทางข้อมูล Data คอมพิวเตอร์ก่อนนะแล้วค่อยไปแสดงให้ทุกคนได้เห็นความห่วงใยนี้ในอีก เวลา late ให้หลังหลายชั่วโมงอยู่นะครับ ตึกตักตึกตักไป อย่างน้อยวันนี้ผมคิดว่า อีกสักหน่อยอีกสักหน่อย <laughs> อีกสักหน่อยครับอีกสักหน่อยอย่าเพิ่งรีบอย่าเพิ่งรีบ จริงๆมันก็มันก็ มันก็ได้แล้วนะแต่ว่าผมแบบว่ายัง อยากอยากขอให้น้องได้โชว์ตัวอีกสักนิดนึงเราสหาเลคิสมอนมานะครับรอบนี้ผมลองเอาเซนนัคเคิลใส่ดีกว่าเซนนัคเคิล เปรี้ยงยังไงก็เบาอยู่ดีแฮะถ้าเสียเปรียบเขาอะ แต่น้องมีฮิลได้นะคือสมบูรณ์แบบมากในฐานะทั้งนักสู้และคนฮิลได้นะครับ สิบเก้ากับยี่สิบแล้วโอ้โหเยี่ยมเลยผมบอกว่ากำลังจะรอขอให้เบอร์มอนขึ้นเป็นเวลยี่สิบเลย ขึ้นจนได้นะครับ ถ้างั้น <coughs> อันนี้ไม่ทันตั้งตัวเอาเลคิสตักสิบหกแล้วกันเวลขึ้นอีกเวลหนึ่งแล้วเราก็จะได้ พักผ่อนฟาร์มฟาร์มโหมดฟาร์มเลเวลกันอยู่ วิ่งกันใหญ่แล้ว อ่า เอื้อ
行くぞみんな。みんなよく頑張ったね。
เจออีกแล้ว
行くぞみんな。
ดืดดเอาล่ะ รอบนี้ไหนดูสิ ลองเอา Gale Storm อีกสักที Gale Storm โอ้โห critical อีกนิดเดียว อีกรอบเดียว wave เดียว wave เดียวเท่านั้น wave เดียวเท่านั้นฮะ อีกนิดเดียว อีกนิดเดียว อีกนิดเดียวเท่านั้นนะครับ เราก็จะได้เลเวลสิบหกของเรคิสมอนกันแล้ว แล้วเราก็จะได้จบภารกิจของการฟาร์มในรอบนี้นะฮะ อาจจะสั้นไปนิดนึง แต่ก็นั่นแหละครับ เพื่อเตรียมตัวรับมือกับ After Shock ที่อาจจะตามมาได้นะฮะ หลังจากที่มีการไหวของแผ่นดินไปแล้วหนึ่งครั้ง เราต้อง safety ตัวเองให้มากที่สุดนะครับ
無理しちゃダメだよ。
อะไรที่ปลอดภัยได้ต้องปลอดภัยไว้ก่อนครับ อย่าให้เรามารู้สึกทีหลังว่าลุงนี้ทำงี้ดีกว่า อุ้ยลุงนั้นทำงี้ดีกว่านะฮะ มันอาจจะสายเกินไปจนเราไม่มีโอกาสได้แก้ตัวแล้วก็ได้ โบ๊ะบะ ลองดูซิ Ice Archery ทู โอ้โหสองร้อยเก้าสิบเลยชนะทางแรงมาก ตืดตืดตืดโอ้โห เรียบร้อย เวลสิบหกครับผม เสร็จสมบูรณ์แล้วเป้าหมายในการทำงานของผมในวันนี้ ถ้างั้นเราก็ได้เวลานะฮะที่เราเนี่ยจะซิ่งออกจากพื้นที่นี้กันละ ด้วยการใช้ Export ที่เก็บสะสมมานับแรมปี ใช้มานานแล้วนะเซตเนี่ย เดี๋ยวผมต้องไปซื้อใหม่ละ เหลือต่ำกว่าห้าอันแล้วมันอดไม่ได้แล้วนะครับ มันรู้สึกว่าต้องมีการเปลี่ยนแปลง <laughs> ต้องมีการซื้อเพิ่ม เป็นคนที่เรียกว่า อ่ายอมไม่ได้นะที่ของตัวเองเนี่ยจะมีต่ำกว่าห้าชิ้นเนี่ยไม่รู้เป็นอะไรนะเหมือนกับแบบว่าถ้าต่ำกว่าห้าชิ้นเนี่ยมันไม่สบายใจเลยรู้สึกว่าไม่พอแน่เลยอ่ะเดี๋ยวมาใช้รอบหน้าก็ไม่ได้แง่ๆเลย เดี๋ยวเราใช้เยอะเกินไปนะเพราะฉะนั้นเราซื้อไว้ก่อนเลยละกัน เพื่อที่ทำให้เราไม่ต้องไปเจอกับปัญหาแบบว่าออกไม่ได้อู้ทีละสามร้อยห้าสิบเองเหรอ ถ้าอย่างนั้นเราก็ เรามีอยู่สี่อันนะครับ เราเติมให้ครบสิบอันเหมือนเดิม <laughs> อิ่มใจ อันนี้แหละคือ <laughs> อันนี้แหละคือความความต้องการของผมนะ การที่ไอเทมที่เราใช้หลักๆเนี่ยมีไม่ต่ำกว่าสิบชิ้นนะ เพื่อที่จะทำให้เราเนี่ย รู้สึกปลอดภัยและใช้งานมันได้จริงๆตลอดเวลานะครับ เอาล่ะ ผมขอ save ก่อนดีกว่า ถ้างั้นตอนนี้ก็ได้เวลาอันเหมาะสมแล้วนะครับ ที่เราเนี่ยจะสามารถแยกย้ายกันไประวังภัยและพักผ่อนให้ตัวเองได้นะครับ ก็ต้องขอกล่าวคำขอบคุณนะครับ ต่อพี่น้องผมเพื่อนทุกท่านที่แวะเข้ามารับชมคลิปทางช่องเรานะ เพราะว่าคุณเนี่ยได้กลายเป็นคนสำคัญอีกหนึ่งคน ที่ได้ช่วยเหลือช่องของเราไปแล้วโดยที่ไม่ทันได้รู้ตัวเลยนะ ใครที่ยังไม่ได้กด subscribe นะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ฝากกด subscribe ไว้ด้วย จะได้เอาไปติดตามดูคลิปเกม ที่ทางช่องของเราเนี่ยจะอัพให้เพื่อนๆทุกคนได้ดูทุกวันเลยนะครับ ยกเว้นวันไหนมีธุระสำคัญที่ทำให้ลงคลิปไม่ได้จริงๆเนี่ย ก็จะมาแจ้งไว้ก่อนผ่านทางช่องทางต่างๆเนาะใช้ชีวิตให้เต็มที่เหมือนการเล่นเกมเลยนะครับ อย่าลืมทำ Diary Quest ที่ได้รับจากผู้คนรอบตัวในแต่ละวันให้เสร็จด้วยเนาะ จะได้มีความสุขทั่วๆกัน แล้วไว้มาพบกันใหม่ในชั่วโมงต่อไปของ arm dot exe ใครจะนอนแล้วฝันดีสวัสดีนะครับ ส่วนคนที่ยังไม่นอนก็ยาวๆไปใช้ชีวิตกันให้คุ้มไปเลย ส่วนตัวผมเดี๋ยวก็ต้องขอไปพักผ่อนก่อนแล้วนะ ดูแลสุขภาพตัวเองกันนะครับ บ๊ายบาย